อยากเตือนทุกคนเลยถ้าจะลงสไลเดอร์แบบนี้การที่ลงหลายๆคนทำให้สนุกจนหยุดไม่ได้เลย
เพราะ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับเอามาโยกมาโยก
และนี่คือพูลวิลล่าที่เอาใจสายเล่นน้ำสุดๆ บ้านพูลวิลล่าแบบปิดไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝน ตอนนี้เราอยู่กันที่แกรนด์โอเอซิสพูลวิลล่า และคือหลังใหญ่มาก 13 ห้องนอน 16 ห้องน้ำเข้ามาชั้นล่างเขาจะเป็นโซนกิจกรรมสระว่ายน้ำคือใหญ่เวอร์มวยทะเลไว้ระบายอารมณ์กับเพื่อนๆ
เปิด มี
น้ำเย็นๆช่ำๆพร้อมกับสไลเดอร์ยาวถึง 15 เมตรสายปาร์ตี้สายเล่นน้ำบอกเลยว่าบ้านนี้คือมีจะมาเล่นน้ำจะมาปาร์ตี้หรือมาถ่ายรูปบ้านนี้คือตอบโจทย์และยังมีโต๊ะสนุกเกอร์ให้ริมสระชอบร้องคาราโอเกะบอกเลยว่าไฟเทคจัดเต็มกินสายอาหารก็สามารถทำกับข้าวกินเองได้อุปกรณ์ครัวก็คือมีให้ครบเลยในส่วนของห้องนอนกันเขามีให้ถึง
คือ ครบ และ ใคร ไป ดู นี้
3 ชั้นบ้าน 13 ห้องนอนห้องนอนคือดีงามมากต้นพักได้
เริ่ม
20-60 คน ใครมีเพื่อนเยอะโอ้โห บอกเลยว่าหลังนี้ตอบโจทย์มาเป็นกรุ๊ปทัวร์บริษัทก็ได้นะทั้งห้องนอนเตียงเดี่ยวและห้องนอนเตียงห้องน้ำมีให้ในตัวทุกห้องเลยบ้านนี้ยังมีห้องที่รองรับคนชราและผู้พิการ
หรือจะ มี คู่ แถม
มีครบจบในหลังเดียวเลยพัก
มา
35 คนหารแล้วตกเฉลี่ยคนละ 7 ใบแดงบ้านนี้เขายังแบ่งห้องพักได้ด้วยนะใจติดต่อจองได้ช่องทางนี้เลย
แถม สน